ผาดโผนโจรทะยานกงคอขับขานกองอึกกระทึก กึกก้องเหมือนดังกลองศึกเขาคือขุนศึกที่ไร้พรมแดนมีเสียงแทนอาวุธบรรพบุรุษฝึกสำนวนไว้แน่น เพลงรบสู้ศึกต่างแดนเพลงรบสู้ศึกต่างแดนองอาจรำแพนไม่เคยกลัวใคร วิก ไว้เหลียวจกวิกจกวิกไว้ยอจุกที่งอไม่ยอมล้มให้ใคร เจ้าตัวเล็กแต่หัวใจมันได้เจ้าตัวเล็กแต่หัวใจมันได้เขาคือผู้ยิ่งใหญ่นกรบนิรนามแพร่พันธุ์ไร้ขอบเขตหลายประเทศทั่วเขตขามมาเลเซียลาวพม่าเวียดนามมาเลเซียลาวพม่าเวียดนามพงเผ่าลุกลามทั่วแคว้นแดนไทย โผบินบินข้ามเขตหลายประเทศทั่วเขตขามริกเราอยู่ที่เมืองสยามขนานามไอหัวโขนเคราแดงขนานามไอหัวโขนเคราแดงวิก ไหลเลียวจกวิกจกวิกไว้ลิยอ วิก ไหลเลียวจกวิกจกวิกไว้ลิยอจุกที่งอไม่ยอมล้มให้ใคร เจ้าตัวเล็กแต่หัวใจมันได้เจ้าตัวเล็กแต่หัวใจมันได้เขาคือผู้ยิ่งใหญ่ขุนศึกไร้พรมแดน โผบินบินข้ามเขตหลายประเทศทั่ว
เรียนประธานในพิธีที่เคารพ กระผม ในนามคณะกรรมการการจัดงานแข่งขัน นกกรงหัวจุกมหากุศล และ สมาพันธ์รักสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยเกียรติยศมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ ในทุนของหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่าน ได้มาร่วมเป็นประธานในครั้งนี้ การจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุก ซึ่งทางคณะกรรมการได้จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์พันธุ์สัตว์เลี้ยงนกกรงหัวจุกให้สืบต่อไป สอง เพื่อให้สมาชิกผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกได้พบปะสังสรรค์ในวันหยุด สาม เพื่อสร้างเศรษฐกิจให้กับสังคมสืบต่อไป บัดนี้ได้เวลาเป็นอันมงคลเลิกมงคลเลิกแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขันนกกรงหัวจุกชิงถ้วยเกียรติยศมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีขอเรียนเชิญครับ
เรียนคณะกรรมการและสมาชิกผู้เข้าแข่งขัน นกกรงหัวจุกทุกท่าน วันนี้กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันชิงถ้วยเกียรติยศมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการเมื่อสักครู่ กระผมมีความรู้สึกดีใจที่สมาชิกทุกท่าน ได้มาร่วมงานในครั้งนี้และสืบสานการเลี้ยงนกกรงหัวจุกให้สืบต่อไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาณบัดนี้
ริกเราอยู่ที่เมืองสยามขนานนามไอหัวโขนเคราแดงขนานนามไอหัวโขนเคราแดงวิก ไหลเลียวจกวิกจกวิกเวลิยอ วิก ไหลเลียวจกวิกจกวิกเวลิ
สิบนิ้วพนมน้อมอภิวาทแทบบาทพ่อหลวงข้าบาททั้งปวงทั่วพื้นพบลา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกป้องไพรฟ้า ทรงแผ่เมตตา ชาวไทยทุกคน มิ่งขวัญชาวไทยแห่งเมืองสยามพระนามกระเดื่องทั่วโลกลือเรื่ององค์ภูมิพล แซ่สองสรรเสริญพระองค์ท่าน มิ่งขวัญปวงชน ถวยราชทุกคนขอสดุดี เจ็ดสิบสามพรรษา องค์มหาราช ท่านให้โอวาทเรื่องปราดด้วยบารมี ฝ่ายรัฐฝ่ายค้านจงหยุดคิดเศรษฐกิจไม่ดี ตรึกตรองดูทีใช้ให้เพียงพอ ล้นเกล้าพ่อหลวงทรงห่วงลูกหลานต้านยาเสพติด ใครที่หลงผิด เลิกละเถิดหนอ พร้อมใจเลิกเสพน้อมถวายอย่าได้ย่อท้อ ทูลเกล้าแด่พ่อ องค์ภูมิพล ล้นเกล้าพ่อหลวงทรงห่วงลูกหลานต้านยา เสพติด ใครที่หลงผิด เลิกละเถิดหนอ พร้อมใจเลิกเสพน้อมถวายอย่าได้ย่อท้อ ทูลเกล้าแด่พ่อ องค์ภูมิพล
สิบนิ้วพนมน้อมอภิวาทแทบบาทพ่อหลวง ข้าบาททั้งปวงทั่วพื้นภพลา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกป้องไพร่ฟ้า ทรงแผ่เมตตาชาวไทยทุกคน มิ่งขวัญชาวไทยแห่งเมืองสยามพระนามกระเดื่องทั่วโลกลือเลือง องค์ภูมิพล แซ่สองสรรเสริญพระองค์ท่านมิ่งขวัญปวงชน ถวยราชทุกคนขอสดุดี เจ็ดสิบสามพรรษา องค์มหาราช ท่านให้โอวาทเปรื่องปราดด้วยบารมี ฝ่ายรัฐฝ่ายค้านจงหยุดคิดเศรษฐกิจไม่ดี ตรึกตรองดูที่ใช้ให้เพียงพอ ล้นเกล้าพ่อหลวงทรงห่วงลูกหลานต้านยา เสพติดใครที่หลงผิดเลิกลาเถิดหนอ พร้อมใจเลิกเสพน้อมถวายอย่าได้ย่อท้อ ทูลเกล้าแด่พ่อ องค์ภูมิพล ล้นเกล้าพ่อหลวงทรงห่วงลูกหลานต้านยา เสพติด ใครที่หลงผิดเลิกลาเถิดหนอ พร้อมใจเลิกเสพน้อมถวายอย่าได้ย่อท้อ ทูลเกล้าแด่พ่อ องค์ภูมิพล